เอาคอก่อนคอเป็นไงบ้างคอเคล็ดอะค่ะ
โอ้โหอันนั้นน่ะเป็นความซวย
อ๋อ
ใช่เพราะว่าความซวยคือทำพิธีกรคุยแซ่บโชว์เสร็จก็ยืนรอรถแล้วทุกคนน่ะเดินผ่านตรงตึกหลังตรง
อาค่ะ
GMM เขาก็เดินผ่านไปผ่านมาไม่โดนอะไรระหว่างยืนรอรถอยู่อะไม้ที่กั้นรถอ่ะมันก็ตกลงมาฟาด
อ๋อ
เหรอ
ก็มึนเห็นดาวไปเลย
ไอ้เวลาเราเข้าตึกเงี้ยเหรอ
ใช่คือ
ฟาดที่หัวเหรอคะพี่
เอ้า
มันตกลงมาฟาดหัวนิง
ต้องลงเออโอ้โฮแรงมากอืม
ใช่แล้วก็มึนไปเลยก็ลงไปนั่งคือรู้ตัวอีกทีคืออุ๊ยอันนี้ต้องขอบคุณมากยังไม่มีโอกาสขอบคุณเลยคือพี่ปีเตอร์คอป
เอา
เออ
พี่ปีเตอร์คอปคือมีคนบอกว่าพี่ปีเตอร์คอปแบบมาอุ้มไปขึ้นรถ
อืมอืม
เพราะว่ายามเยิมหรือคนแถวนั้นเขาก็ไม่กล้าอุ้มเราไง
อ๋อ อาๆ
ตอนนั้นคือวูบไปเลยเหรอพี่หนิง
มันไม่ได้ถึงกับหมดสติแต่ว่ามันมึนอ่ะคือมันตกลงมาฟาดตรงเนี้ย
อืมอืม
โหอันนี้คือซุดเลยคือก็เป็นหนักต้องอุ้มขึ้นรถตู้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็อุ้มขึ้นรถตู้ไปแล้วด้วยความที่พอขึ้นรถตู้ไปเสร็จมันก็คือมึนๆน่ะ
ค่ะ
มึนๆแล้วก็อาการสักพักมันก็ดีขึ้นก็บอกผู้จัดการว่า
อืม
เดี๋ยวไปถ่ายรายการให้
อืม
เดี๋ยวนะดูสิสมอง
นี่
<laughs> เดี๋ยวก่อนไปถ่ายรายการให้ปั้นจันกับให้
เออ
อา
พิษก่อนเพราะว่าน้องขอคิวมานานแล้วไปถ่ายรายการให้น้องก่อนสักชั่วโมงนึง
อืม อืม
ค่ะ
ทุกคนก็ถามว่าไหวไหมไอ้เจ้าเด็กสองคนก็บอกว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวผมแคทได้นะ
อา
เราก็บอกว่าไหวไหวไหวคือเรารู้ว่าเราเป็นคนทำงานเบื้องหลังอะเราก็จะรู้ว่า
ค่ะ
เขาเตรียมงาน
เขาเตรียมงาน
อ
แล้ว
แล้วก็ไปถ่ายให้เขา
า อืม
แล้วพอถ่ายเขาเสร็จก็สปิริตก็แรงกล้ามากพอเสร็จก็ไปโรงพยาบาลหาหมอ
อา
แล้วเป็นไงบ้างครับ
อาใช่คุณหมอว่าไงบ้างคะ
พักกี่วัน
คือจริงๆที่มันเจ็บอะเพราะว่ามันอะไปฟาดมันเขาเรียกมันฟาดลงตรงเนี้ยค่ะตรงกลางหัวแต่ว่า
เออ ค่ะ
มันเหมือนมันไปเอฟเฟกต์กับตรงหลังคอที่ครั้งที่แล้วอะที่เราเคยล้มไปเมื่อ
กระแทก
2-3 ปี
อืม
มันก็เลยมีอาการแบบปวดแล้วปวดลงหลังอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นต้องดามคอใส่
อืม
ไม่ใช่ต้องดามค่ะมันเป็นเขาเรียกเวลาเราทำงานห้องตัดอะมันต้องนั่งอยู่บนคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะให้ใส่แบบ
อา
ไอ้ที่เหมือนเขาเรียก soft core นิ่มๆอะกับไอ้ที่รัดหลังอย่างเงี้ยค่ะให้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
บังคับให้ตัวเราตรงๆเลย
อืม
อ๋อแล้วเรากี่อาทิตย์ผ่านไปคะเนี่ยอันนี้
อันนี้ผ่านมา3ได้ไหม3 อาทิตย์
3อืม
หรือเกือบเดือนแล้วมั้งน่าจะถึง
ค่ะ
ฟาดเคราะห์อะไรไหมคะ
โอ้โหฟาดเคราะห์หนักมากคือเอาจริงๆแล้วไม่มีใครสงสารหนิงเลยนะคนที่รายการหรือคนที่รู้เรื่องก็บอกว่า คนคือนึกตึกหลัง GMM บอกป่ะ
อาอาค่ะ
คนเดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครโดนอ่ะ
ไม่โดนอืม
เออจริงนี่อยู่เข้าตึกประมาณ3,000รอบไม่มีใครโดน
ก็ไม่มีใครโดนหนิงก็แล้วหนิงอะไปยืนรอรถอะจุดตรงนั้นอะประจำก็ไม่โดนเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
มัน
แล้วมันจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรต่อไปในอนาคตไหมคะพี่หนิงตอนเนี้ย
ไม
ระยะ
ไม่เป็น
่
ยาวยังไงบ้างไหม
ใช่ไหม
สาธุอย่ามีอะไร
อ๋อไม่
ไม่มีอะไรนะ
อาโอเค
อันนี้ยัง จำสามีได้อยู่ไหมคะ
จำได้
<chuckles>
จำหน้าทุกคนได้อยู่
อา
หมอบอกว่าไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรยังไงใช่ไหมพี่หนิง
โอเค
อ๋อไอความน่าเป็นห่วงใช่ป่ะความน่าเป็นห่วงเนี่ยพอหนิงว่ามันเป็นความโชคร้ายบนความโชคดีตรงที่ว่าพอเราหาหมอเสร็จ
อืม
เราก็จะรู้สึกเอ๊ะทำไมข้างเนี่ยมันเหมือนมันไม่มีแรงแล้วจริงๆไออาการไม่มีแรงเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่
เออๆ
2-3 ปีที่แล้วที่มันล้มไปแรงๆ
อืม
ปรากฏหมอเขาก็ไปเช็ค MRI เช็คอะไรอย่างละเอียดเขาก็บอกว่ามันมีเส้นเลือดอะ
ค่ะ
อยู่จุดหนึ่งอ่ะมันตีบ
อ๋อ
เหมือนเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองมันตีบอยู่เส้นหนึ่งแต่ไม่ได้อันตราย
อ้อ อ้ออ้อ
เขาบอกไม่ถึงขั้นต้องไปผ่าต้องไปอะไรแต่ว่าให้เราอ่ะไปทำกายภาพทีแล้วก็ไปเหมือนคล้ายๆมันจะมีวิธีฝังเข็มของคุณหมอเขาที่โรงพยาบาล
ค่ะ อืม
ให้เส้นตรงเนี้ยมันคลายแล้วมันไม่รัดพอมันไม่รัดเนี่ยเส้นเลือดมันก็ไม่ถูกบีบ
อืม
เราก็จะไม่แบบไม่เกร็งไม่เมื่อยไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละ
เอ็นดู
เอ็นดูตัวเองมากอ่ะ
เออเราไปไหว้ไปอะไรไหมแบบว่า
อ๋อเนี่ยเตรียมไหว้พระ <laughs> เตรียมไปทำบุญแล้ว
เอออันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
อันนี้ต้องเตรียมทำบุญแล้วใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้เกี่ยวกับมูละครหรือเกี่ยวกับว่า
ก็ทุกอย่างมูละครด้วยเพราะละครจะออนแล้ว 15 สิงหาฝากด้วยนะคะแล้วก
ค่ะ
ค่ะ
็เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรด้วย
อืม
ค่ะอ่ะปะนี้เรื่องโพสต์ฟาดโพสต์ฟาดฟาดใครอะไรยังไงเล่าหน่อย
โอ้โฮ
นี่เราไม่เจอกันนานนะ
เออใช
เออ่
จริงๆอันนี้ไม่มีอะไรเลยคือหนิงกับพี่เจี๊ยบอะละครลงพร้อมกันก็ต้องฝากละครว่าของหนิงเองอะลง15
อืม อืม
เออเออเออ
หนิงลง 15 สิงหาพี่เจี๊ยบเข็มซ่อนปลายพี่เจี๊ยบลงต่อ16 17พี่เจี๊ยบลง17 ใช่ป่ะ
อา
ใกล้กัน
ก็เลย แล้วมันเป็นละครเนื้อเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับแคปชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วตอนนี้ VTR เขาเรียกอะไร VTR ป่ะ
อ๋ออ๋อตัวอย่างออกมาแล้ว
ตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวเองงง ตัวอย่าง teaser มันก็ออกมาแล้วมันก็คือค่อยๆค่อยๆค่อยๆเผยกับแคปชั่นแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อสรุปก็คือโปรโมทละคร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่
เราก็นึกว่าสามีเออ
คนก็ตกอกตกใจอะไรยัง้ไง
โอ ยสามีฝากคนนี้ค่ะ
แม่
ว้าย
เออ
โอ๊ยแหวกหน้าแหวกหลัง
จะ ดูแลแทนใช่ไหมคะ
ว้ายไม่ค่ะ
รับสมัครเมียน้อยเออ
รับ
<laughs>
ไม่ใช่
สมัครค่ะ
เออ
แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
เออ
ไม่มีปัญหาอะไรค่ะใช่
อืม
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องพี่หนิงคือวันนี้ขออนุญาตถามอัยการเขา
อ๋อ
เราหนึ่งคนที่แบบติดตาม
คุณแซน
อื
เออ
ใดๆตั้งแต่
มๆๆๆ
5 เดือนแล้วพี่หนิง
ค่ะ
อืม
เออ
ก็ตามที่อัยการท่านว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้ว
เอาง่ายๆคือเหมือนทุกคนรอความยุติธรรมวันนี้มันก็เป็นผลแล้วเนาะ
อ๋อ
ก็จริงๆก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าทุกคนก็รอเนอะวันนี้เราก็มันก็ชัดเจนในหลายๆเรื่อง ก็คงต้องเป็นไปตามนั้นค่ะคือจริงๆก็เราก็อยู่ภายใต้กฎหมายก็เป็นไปตามนั้น
อืม
ค่ะ
แล้วของคุณหนิงล่ะคะเรื่องแตงโม
ส่วนตัวของหนิงใช่ไหมคะส่วนตัวของหนิงก็ หลังจากวันนั้นที่หนิงไปรายงานตัวโดนเรียกไปรับทราบข้อ
ค่ะ รับทราบข้อกล่าวหา
อา
กล่าวหาก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้า
ค่ะ อา อา
อย่างของทางคุณจินเองเมื่อวานคุณจินก็ไปเหมือนเขาเรียกว่าไปรายงานตัว
ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้
ค่ะ
ก็ยังอยู่แค่นี้ค่ะ
อื
อืม
มยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมใดๆในส่วนของเรา
ใช่ ณตอนนี้ในส่วนของหนิงยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะแล้วในส่วนของวันนี้จริงๆหนิงก็ยังไม่ได้มีเวลา
ค่ะ
ไม่ได้มีเวลาดูข่าวว่ายังไงก็เนี่ยเพิ่งเห็นข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อกี้นี้สักครู่นี้เองค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ
ค่ะ
เอาจริงๆส่วนตัวเราด้วยความที่ติดตามเกาะติดเรื่องนี้มาชื่นใจยังไงบ้างแบบ
5 เดือน5 เดือนกับคดีแตงโม
5 เดือนแล้วที่ผ่านมา
เออ
นี่
เออ
วันเนี้ยมันเป็น
คือจริงๆหนิงว่าหลายๆคนก็คงรอความชัดเจนวันนี้ความชัดเจนมันก็เป็นไปตามกระบวนการที่หลายๆคนรอคอยก็เป็นคำตอบที่ อันนี้มันก็จะมาพูดไม่ได้หรอกว่าจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครเพราะแต่ละคนก็จะคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วคือในส่วนของหนิงก็รอแค่ฟังว่ากฎหมายว่ายังไงค่ะ
ค่ะ อืม อืม
อืม
ก็เป็นไปตาม
แอบถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพี่โออ่ะ
อืม
1 2 3 4 5 เรื่อง
สี่ห้าเออ
นี่เราไม่เจอกันนานมาก
ไม่เจอนาน ให้ กำลังใจเยอะไหมคะแบบว่าพี่โอ
จริงๆจริงๆอันเนี้ยต้องขออนุญาตแบบว่าออกตัวว่าจริงๆเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวพี่เขาแล้วพี่เขาก็โพสต์ชัดเจนแล้วหนิงว่ามันก็เป็นไปตามที่พี่เขาโพสต์อะค่ะ
อืม
เราเป็นน้องเป็นเพื่อน ก็มีหน้าที่ในการ support ในการส่งกำลังใจให้หนิงไม่เคยไปถามว่า
ส่งกำลังใจ
เรื่องเป็นยังไง
เรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงถึงแม้ว่าโอเคอย่างที่ทุกคนเห็นใน
อ่ายังไง หรือ
IG ว่า2วันนี้เจอกันอะไรเงี้ยก็ไม่เคยถามไม่เคยที่จะไปถามอะไรเพราะหนิงเชื่อว่าเรื่องอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพื่อนอ่ะสบายใจที่จะเล่าเขาก็จะเล่าเอง
อืม
แค่นั้น
แต่กำลังใจดีเนาะ
ซึ่งพี่โอ
อ่ะ
เท่าที่เจอ
ซึ่งหนิงเจอแกก็กำลังใจดีแกก็บอกว่าโหยทุกคนแบบส่งกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจริงๆพี่โอก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมพี่หนิงแบบว่า ไม่ค่อยเล่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
จริงๆจริงๆมันเหมือนหนิงว่าแต่ละคนน่ะในเรื่องของความเป็นครอบครัวหรือ
detail รายใด
detail ใดๆอะไรเงี้ยหนิงว่า มันก็เป็นเรื่อง detail ของครอบครัว
ค่ะ
แล้วต่อให้สมมุติว่าจะมานั่งคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่องของเขา
อื
หนิงไม่สามารถที่จะมานั่งพูดออกสื่อแทนเขาได้แล้วเขาก็ชัดเจนว่าเขาขอพูดแค่นั้นก็คือแค่นั้นเราก็ต้องให้เกียรติสิ่งที่เขาพูดด้วยอะค่ะ
ม ค่ะ สภาพจิตใจพี่โอและพี่หนิงเขาโอเคใช่ไหม
โอเคค่ะโอเคค่ะอือฮะ
จากที่เราได้คุยเนาะ
หนิงไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดที่มันเป็นข่าว
อ่า
คือปกติเวลาเราเจอกันก็เพราะว่าช่วงปิดเทอมหรือช่วงเนี้ยลูกเราก็จะเจอกันอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเราเอาลูกไปเล่นที่บ้านแม่ก็ออกไป
อืม
กินกาแฟกินอะไรกันมันก็จะเป็นแบบนั้นเจอกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสังสรรค์คุยเรื่องลูกไป
ใช่อย่างเมื่อวานเจอกันก็คือเจอกันเพราะว่าไปงานวันเกิดรุ่นพี่ที่รู้จักด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องส่วนตัวค่ะ
ค่ะ เออ
อ่า
โอเค
โอเคขอบพระคุณค่ะพี่หนิง
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตนิดนึงแม่